สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมยังอยู่ทุ่งนาแถวบ้านผมเนาะผมเจอกับสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไม้ในนิทานหรือว่าในหนัง ถือว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ใน story ใครๆหลายคนที่ต้องรู้จักดีนะครับนั่นคือตะเคียนทองครับนี่ครับผมต้นใหญ่มากครับผมสวยมากท่านผู้ชมเอาไปเนาะนี่คือต้นของเขาเนาะกำลังออกดอกพอดีท่านผู้ชมตะเคียนทองนะครับนี่ ดูความใหญ่ของเขา ดูความใหญ่นะครับ ต้นสูงใหญ่มากนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับผม ไม่น่าเชื่อนะว่าต้นเขาใหญ่ ใหญ่มากทรงแล้วทรงสวยดูแบบ ดูขลังมากนี่นะครับผมตะเคียนทองนะครับ นี่ครับผมสูงถึงอันนี้คือประมาณน่าจะ30กว่าเมตรนะครับนี่ เนาะ30 เมตรได้ไหม ได้เนาะนะครับผมเนี่ย30 เมตรแต่ความจริงเขาต้องสูงกว่านี้อีกนะครับสูงใหญ่กว่านี้มานี่ครับผมอยู่กลางทุ่งนา นี่ครับนี่ท่านผู้ชม สวยงามมากเลยท่านผู้ชมสวยเลยสิ นี่ช่วงนี้หน้าแล้งครับเป็นช่วงนี้ครับผม นี่คือเดือน มกรานะครับกำลังออกดอกพอดีเลยเนี่ยทุกคนเอาดูกิ่งก้านสาขานะครับเนี่ย นะครับนี่ ความใหญ่ความสะพรึงของเขานะครับเนี่ย โอ้โหต้นใหญ่สวยงามมากนะครับผม นะครับนะมาดูกันว่าแต่ละภาคเขาเรียกกันอะไรนะครับผม กะกี้โกกี้นะครับผมตะเคียนทองหรือว่าต้นแคนจือนานะครับเป็นไม้ผลัดใบนะครับสูงได้40 เมตรนะครับ ดูนะครับผมนี่ครับผม ลักษณะมาดูลักษณะต้นของเขานะครับนี่ นะครับผมจะกลายเป็นสีน้ำตาลดำนะครับจะมีร่องลึกอย่างเงี้ยโอ้แม่หนูขอกลับหน่อยแล้วแม่เนาะนี่ครับนี่เห็นไหมมีผ้าสามสีด้วยนะครับเนี่ย ไม่มีใครกล้าตัดแน่นอนนะครับเพราะว่าเขา แม่เขาสวยจริงนะครับเนี่ยนะครับดูความขลังเลยนี่เห็นไหมมีคนเอาของมาถวายด้วยนะครับ ไม่เชื่อนะครับอย่าลบหลู่นะครับ แม่เขา เป็นที่ไหนเขาต้องเนี่ยตามของคนไทยเนาะต้องรักธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละครับต้นไม้ก็คือเนี่ย นี่แหละครับมหานาที ต้นไม้แห่งชีวิตนี่คือของจริงนะครับนี่ ต้นนะครับเนี่ยมาดูครับว่าส่วนที่เป็นสมุนไพรนะครับผมสรรพคุณของตะเคียนทองนะครับใช้ในตำรับยาไทยนะครับเปลือกไม้มีรสฝาดเมาแก้อาการอักเสบ นะครับผมใช้แช่น้ำดื่มเพื่อเป็นยาสมานแผลนะครับ แก้โรคถ่ายบิดถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดนะครับผมแก้เหงือกอักเสบและเป็นยาฆ่าเชื้อโรคในช่องปากนะครับแก้อาการลงแดงนะครับ ไข้สับประชวน แก้อาการลงแดงเหงือกอักเสบแก่นตะเคียนนะครับมีรสขมหวาน เป็น แล้วยางช่วยรักษาโรคคชราชนะครับผมขับเสมหะ แก้โลหิตเป็นพิษและก็กำเดาไหลนะครับนี่นะครับ แล้วก็ใช้อาจจะพวกไข้ไม่ทราบสาเหตุอาจจะช่วยได้นะครับหลายสาเหตุมากเลยนะครับ และยังช่วยเรื่องอาการ การแสดงออกทางตาเหลืองตาแดง ตาขุ่นตามัวนะครับ ผมได้อย่างนะครับ ผมและที่สำคัญก็คือยางของเขานะครับ ผม ซึ่งคนโบราณจะชอบนิยมมาใช้กับการยาเรือนะครับ หรือว่าอุดรอยรั่วตามเรือนะครับ ว่าล่องเรือนะครับ ผมนะครับคุณสมบัติของแม่เยอะจริงๆสมมติว่าเรื่องถึงเรียกว่าแม่ตะเคียนเพราะว่าสรรพคุณล้นเยอะจริงๆครับนี่ขนาดผมยังเอ่ยไม่หมดนะครับนี่ผมนะครับ ผมอ่านเร็วเกินไปเนาะเห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละครับนี่ต้นใหญ่มากท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆครับ นี่ ครับนี่ เดี๋ยวยังมีต้นเล็กทางนู้นอีกนะครับนี่นะครับนี่ ครับผมใครสนใจนะครับ ก็ทักแชทมานะครับผม 0642941571 ครับ มาดูกันครับต้น เป็น ต้นเล็กของเขาต้นกลางนะครับ มีอีกเยอะแยะมากเลยท่านผู้ชม นี่ครับ มีเยอะมากเลย เดินเพราะว่าลมตีมาทางนี้เนาะลูกก็จะมาทางนี้เยอะ เนี่ยครับนี่ท่านผู้ชมต้นเล็กๆก็มีนะ นี่แหละครับนี่ คือต้นเล็กของเขาเลยนี่เห็นไหม เป็นหลายสิบต้นนะครับ แถวเนี้ยเนี่ย เข้าไปข้างในเยอะมากเลยท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งติดกับริมห้วยนะครับนี่แหละครับ นี่ดู ตามท้องไร่ท้องนาเนาะ แม่เขาอยู่นี่แหละครับดู ครับต้นใหญ่สวยงามมากท่านผู้ชม สวยจริงๆครับนี่ ผมขับรถเข้ามาประมาณห่างจากถนนใหญ่นะครับ ประมาณ2 โลนะครับ แต่มันเป็นที่กับที่ติดริมแม่น้ำครับ สวยๆครับ ผมมานั่งปิกนิกกันบรรยากาศดีๆครับดูบรรยากาศ4 โมงเย็นครับ ผมนี่สวยๆครับ ผม มีเยอะแยะเลยครับ ผม อย่าลืมนะครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ ผมขอบคุณครับ